ครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ยลก๋องปู่จา จังหวัดลำปาง โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ยลก๋องปู่จา ครั้งที่ 5 ณ วัดนาไม้แดง อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง นำโดยนางกรวรรณ สุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดลำปาง นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ บูรณาการร่วมกับชุมชนคุณธรรมวัดนาไม้แดง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร การแสดงตี๋กลองปู่จา ซึ่งก๋องปู่จา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดลำปาง ประจำปี 2566 การเปิดศูนย์ชีวาภิบาลประจำอำเภอ แสดงผลงานคุณธรรมของโรงเรียนสบปราบพิทยาคม จำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย หรือ CC Pot และสินค้าชุมชน โดยมีพระครูโสภณจริยานุวัฒน์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสบปราบ ประธานฝ่ายสงฆ์ และนายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาส นำคณะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเข้าร่วมพิธี โดยพระครูโกศลสุนทรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดนาไม้แดง และนายเกษม ใจจันทร์ นายอำเภอสบปราบ นำคณะหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอสบปราบ ให้การต้อนรับและนำข้าราชการ ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมดังกล่าว เพื่อสนองนโยบายการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมภายใต้แนวคิด ลำปางเมืองคนดี มีคุณธรรม และผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ไทย สู่การสร้างงานสร้างอาชีพ และรายได้แก่ชุมชนท้องถิ่น โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนกว่า 31,000 บาท
เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ซึ่งในวันนี้ทางวัดนาไม้แดงได้ดำเนินโครงการครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มอุ่น อุดหนุนชุมชน ยลก๋องปู่จา ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ซึ่งนำโดยท่านชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมกับหน่วยงาน พร้อมด้วยท่านเกษม ใจจันทร์ ท่านนายอำเภอสบปราบ พร้อมด้วยหน่วยงานพ่อค้าประชาชนได้มาร่วมใจกันสืบสานประเพณีในการเข้าวัดปฏิบัติธรรมของวันพระสวนะ ณ วัดนาไม้แดง หรือชุมชนคุณธรรมวัดนาไม้แดงในวันนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นอาตมาภาพในนามของเจ้าอาวาส ในนามของตัวแทนของคณะศรัทธาวัดนาไม้แดง ต้องขอบคุณอนุโมทนากับท่านชัชวาล ฉายบุตร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหน่วยงานท่านเกษม ใจจันทร์ ท่านนายอำเภอสบปราบ พ่อค้าประชาชนที่ได้มาร่วมกันสืบสานประเพณีในการเข้าวัดปฏิบัติธรรม ในวันพระสวนะ ณ วัดนาไม้แดงในวันนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมนันทพงษ์ จิตจำนงครับ เป็นผู้ได้รับรางวัลวัฒนคุณาธรประเภทเด็กและเยาวชนประจำปี 2564 ครับ วันนี้ผมได้มามีส่วนร่วมในโครงการครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ยลก๋องปู่จา ตี้วัดนาไม้แดงครับ วันนี้ผมได้มามีส่วนร่วมในการแสดงก๋องปู่จาครับ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านของจังหวัดลำปางครับ หื้อคงอยู่สืบต่อไป เพื่อหื้อเด็กรุ่นหลังครับได้มารับชมในการตี๋ก๋องปู่จา เพื่อตี้จะได้ร่วมกั๋นอนุรักษ์สืบสานประเพณีก๋านตี๋ก๋องปู่จา ซึ่งจะได้ตี๋ในวันโก๋นนะครับ ก่อนวันพระทุกๆ วันครับ
สวัสดีครับ ผม ดร.สาธิกร วงศ์เขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนสบปราบพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน โรงเรียนสบปราบพิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบของ สพฐ ระดับ 4 ดาว เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้เป็นคนดีคนเก่ง เป็นคนเก่งที่มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ความดีความเก่งในการพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนและสังคมต่อไป จุดเด่นของโรงเรียนสบปราบพิทยาคมนะครับ วันนี้เรามาร่วมงานที่วัดนาไม้แดง เราก็นำกิจกรรมที่เป็นเบสของโรงเรียน ก็คือกิจกรรมเข้าวัดวันพระนะครับ มานำเสนอ ซึ่งโรงเรียนสบปราบพิทยาคมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมมามากกว่า 10 ปี จนได้โล่พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ โดยใช้รูปแบบของสบปราบสกูลโมเดลนะครับ ในการพัฒนา ในส่วนกิจกรรมเข้าวัดวันพระนั้น เรามีแนวคิดคือใช้ชุมชนเป็นฐานในการพัฒนา ให้เสริมสร้างด้านศาสนา ภูมิปัญญาและจิตอาสา เพื่อทุกคนได้สืบทอดสิ่งดีงามของชุมชน และรักษาต่อยอดพัฒนา ให้คงคู่กับโรงเรียนสบปราบวิทยาคม และกับท้องถิ่นชุมชนของอำเภอสบปราบต่อไป ขอบพระคุณครับ